สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Odoo by ซี ยู จากการเปิด พี อาร์ ใน อี พี ที่แล้ว เราเปิด พี อาร์ แบบไม่มีผู้อนุมัติ แต่ใน อี พี นี้เราจะมาสอนวิธีการเปิด พี อาร์ แบบมีผู้อนุมัติ เราจะทำกันยังไงนะคะ เราเข้ามาดูวิธีในระบบของเราได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องทราบก่อนนะคะว่า Organize ของเรานะคะ มีใครบ้างนะคะ เราก็เข้าไปที่ Employee ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่แก้วมณีนะคะ ระบบก็แสดงว่าแบบนี้มาให้เรานะคะ แก้วมณีสุขสุวรรณนท์นะคะ ตำแหน่งอะไรนะคะ Purchase Officer นะคะ Department นะคะ Purchase นะคะ Manager คือใครนะคะ คุณกิติพุทธประทีปนะคะ แล้วเราก็มาดู Organization Chart กันเลยนะคะ ว่าแก้วมณีนะคะ อยู่ under คุณกิตินะคะ ในตำแหน่ง Purchase Manager นะคะ Purchase Officer นะคะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไป เราก็ไปดูวิธีการตั้งค่าการ Approve ในระบบของเราได้เลยค่ะ ค่ะ การตั้งค่า Approve ภายในระบบนะคะ บุคคลปกตินะคะ ไม่สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าการ Approve ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเห็นแอปนี้ได้นะคะ นอกจากบริษัทจะเป็นผู้อนุมัตินะคะ ว่าจะให้สิทธิ์ในการตั้งค่า Approve นะคะ อย่างดิฉันนะคะ ก็จะมาสาธิตนะคะ เลยเข้ามาดูได้นะคะ เราก็เข้าไปที่แอป Approval เลยนะคะ แล้วก็เลือกที่ Create ค่ะ เราจะให้เป็นการ Approve อะไรนะคะ เราก็เป็นชื่อว่า พี อาร์ Approve Final นะคะ เราก็เลือกแอปนะคะ เป็นแอปอะไรนะคะ ก็จะเป็น Purchase Request นะคะ การ Approve ก็จะเป็นมีกี่ step step หนึ่ง step สองนะคะ แต่เราก็จะเป็น step หนึ่งนะคะ Must always นะคะ หมายถึงในเมื่อมีการเปิด พี อาร์ ทุกครั้งนะคะ จะต้องมีการเซ็น จะต้องมีการ approve ทุกครั้งนะคะ เราเข้ามา approval นะคะ แล้วก็ as align นะคะ ตำแหน่งอะไรคะที่สามารถที่จะ approve ได้นะคะ Purchase Manager นะคะ ของแผนกอะไรคะ แผนก Purchase ค่ะ แล้วเราก็ save ค่ะ แล้วเราก็เข้ามาดูหน้าจอที่ระบบแสดงให้นะคะ นะคะ แอป Purchase Request นะคะ ชื่อว่า พี อาร์ Approve Final นะคะ ค่ะ ในการ Approve นะคะ เราสามารถที่จะกด Submit ขึ้นไปได้ค่ะ ส่วน พี อาร์ นี้นะคะ เราสอนวิธีการเปิดไปใน อี พี ที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมีการส่ง พี อาร์ ไปให้บุคคลที่มีสิทธิ์ในการ Approve นะคะ เราก็ส่งไปนะคะ กดที่ Submit ค่ะ ค่ะ เห็นตรงบล็อกข้างล่างไหมคะ ตรงบล็อกข้างล่างจะบอกโชว์ว่าเป็น waiting for approve นะคะ เท่ากับว่า ดูทางขวามือนะคะ พี อาร์ number นี้นะคะ ได้ถูกส่งไปให้คุณกิตินะคะ approve แล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูของคุณกิตินะคะ ค่ะ คุณกิติก็สามารถที่จะมาดูตรง activity นี้ได้นะคะ ว่าตอนนี้มี พี อาร์ ทั้งหมดกี่ number นะคะ ระบบก็จะโชว์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มี P purchase request อยู่ สอง พี อาร์ นะคะ รอให้คุณกิติ approve อยู่นะคะ แล้วก็จะเป็น พี อาร์ number หกสิบแปด นะคะ เห็นไหมคะ ระบบเราจะโชว์มามี approve แล้วก็ reject นะคะ เราลองเลือก reject ดูนะคะ คุณกิติก็เลือกเป็น reject ไปนะคะ เห็นไหมคะ ระบบเราก็จะโชว์ว่าเหตุผลในการ reject คืออะไรนะคะ เราก็ใส่เข้าไปได้ค่ะ ก็ให้ใส่เหตุผลการสั่งซื้อด้วย ซื้อสินค้า ค่ะ แล้วก็กด reject ไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ระบบตอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อว่า reject นะคะ แล้วเราก็มาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ อ่า เป็น พี อาร์ number เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เราก็จะเลือก approve นะคะ เห็นไหมคะ ระบบโชว์มาแบบสวยงามมากเลยนะคะ การ approve ของเรานะคะ ค่ะ ตรงฟีเจอร์นี้นะคะ ตรงบล็อกตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเป็นการ approve เรียบร้อยแล้วนะคะ และ status ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็น waiting อาร์ เอฟ คิว นะคะ ถ้า status เป็น waiting อาร์ เอฟ คิว เมื่อไหร่ พี อาร์ number นี้นะคะ ได้ถูกจัดส่งไปให้แผนกจัดซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้ามาดูใน พี อาร์ number เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ พี อาร์ number เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ก็โชว์ว่า approve เรียบร้อยแล้วนะคะ status ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูตรงขวามือนะคะ ระบบของเรานะคะ ได้มี log เก็บ activity ทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างของ พี อาร์ number นี้ไว้หมดนะคะ ใครเป็นผู้ create พี อาร์ นะคะ create พี อาร์ เวลาเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่งไปให้ใคร approve นะคะ แล้วบุคคลใดนะคะ เป็นคน approve วันที่เท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ และ status ตอนนี้อยู่ status ไหนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ระบบของเรานะคะ ในการ approve พี อาร์ ในระบบเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ